เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ชวนใครก็ไม่มีใครไปด้วยครับ มีแต่คนถามว่ามันไปทำไม เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ มันไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เลย และที่สำคัญคือประกันเดินทางไม่ครอบคลุมด้วยฮะ สวัสดีจากเมืองกินชาซาประเทศ DRC ครับผม Republic of Congo หรือว่า อาร์ โอ ซี นะครับ บางทีก็เรียกว่า Congo Brazzaville ส่วนอันนี้ Democratic Republic of Congo หรือว่า DRC เรียกว่า Congo Kinshasa ในทริปนี้นะครับ ได้คุณลุงโฮเวิร์ดมาเป็น roommate ไปด้วยกันมาหลายทริปแล้ว คุณลุงน่าจะวิ่งไปเกินร้อยมาราธอนแล้วนะ สามสิบสี่สิบ ประเทศอะไรเงี้ย วันแรกที่เรามาถึงเรานั่งรถออกไปนอกเมืองครับ เพื่อไปที่โลลายาโบโนโบนะฮะ ที่โลลายาโบโนโบนะครับ เป็นโบโนโบ sanctuary แห่งเดียวในโลกนะครับ คำว่า sanctuary ก็คือเหมือนเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านั่นเอง ก็คือเขาเอาโบโนโบมาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็เพาะพันธุ์แต่ว่าให้อยู่แบบตามธรรมชาตินะครับ ถึงเห็นรั้วเป็นรั้วแบบนี้ก็คือเหมือนว่า เขากั้นรั้วเนี่ยแต่คือข้างในเนี้ยใหญ่มากๆ พื้นที่เยอะทีเดียว ในบรรดา primate นะฮะ เขาเรียกว่า Great Apes ก็คือลิงที่ไม่มีหางแล้วก็มีความฉลาดนะครับ มีทั้งหมด ห้า ตัว คืออุรังอุตัง กอริลลา โบโนโบ ชิมแปนซี แล้วก็มนุษย์นะครับ ซึ่ง สอง ตัวสุดท้ายเนี่ย โบโนโบ กับชิมแปนซีเนี่ย เป็นอะไรที่ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดแล้ว หลังจากเรียนรู้กับโบโนโบซึ่งเป็นสัตว์ที่มีอยู่แห่งเดียวในประเทศคองโกแล้ว ตอนบ่ายเราก็มารับ bib งานวิ่งกันครับ ช่วงบ่ายนะฮะ เรามารับ bib ที่ดีแคทลอนฮะ รับ bib ง่ายๆ
One talk about these stuff. Well, I'm, I'm like these guys, and I'm kind of a smart aleck, and so.
Congo River Marathon ประเทศ DRC เดี๋ยวไปดูกัน เรามาอยู่ที่บริเวณจุดสตาร์ทแล้วครับผม ตื่นเต้นมากวันนี้อากาศดีนะ ประมาณสัก ยี่สิบสาม องศา แต่ถ้าเดี๋ยวแดดออกก็น่าจะเขาบอกวันนี้ high สามสิบ เส้นทางวิ่งไม่ได้ปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่เขาก็พยายามแบบให้เรามาวนๆอยู่แถวๆสถานทูต ก็ดูปลอดภัยดี คนที่นี่เขาชอบเผาขยะกันนะ คือแบบไม่รู้จะจัดการขยะไง ทุกอย่างก็เผา เผาเสร็จไม่ใช่อะไร นั่งอิงไออุ่น จากควันที่เผา ซึ่งอาจจะมีสารเคมีอาจจะอะไรเงี้ย อันนี้เราอยู่ริมแม่น้ำคองโกนะครับ Congo River ฝั่งนู้นคือประเทศ ROC ก็คือ Republic of Congo ส่วนฝั่งนี้คือ DRC Democratic Republic of Congo คนละประเทศกัน วิ่งมา สิบห้า กิโล เพิ่งเจอจุดให้น้ำจุดแรก รอดไปนะฮะ โดนน็อกรอบไปแล้ว Thank you. อ่า ยี่สิบเอ็ดกิโล สองชั่วโมงกว่า แวะเข้าซูเปอร์ ซื้อ Energy Drink <laughs> เพราะทางงานไม่มีแจก ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ มีน้ำขัง เหมือนเมืองไทยเลย ก็โอเคนะครับ ไม่ต้องปรับตัวมาก สามสิบเจ็ดกิโลแล้ว สี่ชั่วโมง เหลืออีก ห้าเค สุดท้ายครับ เราก็จะวิ่งกรุบกริบไป วันนี้โชคดีมากนะเนี่ย ที่ไม่ค่อยมีแดด คือเมืองคินชาซาเนี่ย อยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรพอดี แต่วันนี้อุณหภูมิก็แบบไม่แย่นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา มีลมเย็นๆ สบายๆ จบสักที สี่สิบสอง กิโลเมตร เหลืออีกสองร้อยเมตรข้างหน้าจ้า Thank you. โอ้ยมาเชียร์คุณปู่ครับ มาราธอนประเทศที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ ตอนนี้ผู้จัดเขามีปาร์ตี้ให้กับเราด้วย ถ้าเอาบิดใส่กล่องนะฮะ จับฉลากได้มอไซค์ไว้เฮ้ย คองโกเป็นประเทศที่ติดอันดับยากจนที่สุดในโลกนะฮะ ดังนั้นเวลาไปประเทศพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะเจอกับการตุกติก เรียกทิปติดสินบนแท็กซี่ขับวนรวมไปถึงเขาอาจจะจับตัวเราไปเรียกค่าไถ่ก็ได้ แม้จะอยู่ในประเทศยากจนนะฮะ แต่คนคองโกก็มีวัฒนธรรมแฟชั่นอย่างหนึ่งเรียกว่าลาซาบเป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศสฮะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือสังคมชั้นสูงที่ดูสง่างาม คนพวกนี้ไม่ได้รวยจริงๆนะฮะ แต่เขาพยายามหาเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับมาปกปิดปมด้อยความยากจนของตัวเอง แต่หลังๆเนี้ยคนพวกนี้ก็สามารถหารายได้จากการทำเป็น street show ได้ด้วยฮะ ก็จบไปอีกหนึ่งประเทศนะฮะ กับ Democratic Republic of Congo แล้วติดตามกันได้ใหม่ว่าเราจะพาไปวิ่งที่ไหนบนโลกใบนี้กับวิ่งรอบโลกครับผม